มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่เหลืออะไรแล้ว ปารีณาพ้อไม่มีสภาให้ไปแล้ว เป็นคนตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เมษายน หกห้า ได้ทำการโพสต์ถึงนางสาวปารีณาพร้อมระบุข้อความว่า ภายหลังจากที่ศาลฎีกาพิพากษานางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมจากคดีรุกป่าราชบุรี ให้พ้นจากตำแหน่งสส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง สิบ ปี และไม่มีสิทธิรับสมาชิกเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต ปรากฏว่าในไลน์กลุ่มของสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ มีสสเข้ามาให้กำลังใจนางสาวปารีณา จนกระทั่งเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที นางสาวปารีณานะคะได้นำตัวเองออกจากไลน์กลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐไป โดยผู้สื่อข่าวพยายามโทรศัพท์ติดต่อนางสาวปารีณาตั้งแต่รู้ผลคำพิพากษา แต่ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ จนกระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวปารีณาได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ตอนนี้ยังไม่เจอใคร ยังไม่ได้คิดอะไร ตอนนี้ตัวชา กำลังทำใจอย่างเดียว ไม่ต้องทำพื้นที่แล้ว และเหมือนคนตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสภาให้ไป ไม่มีไก่ให้เลี้ยง ไม่เหลืออะไรแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ